เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเคครับต่อมาข้อ3เนอะเขาบอกว่า ลูกฟุตบอลลูกหนึ่ง วัดความยาวรอบวงกลมใหญ่ได้69เซนติเมตรถ้าลูกฟุตบอลเนี่ยทำด้วยหนังที่มีความหนา 0.5 เซนติเมตรจะจุลมได้กี่ลูกบาศก์เซนติเมตรอ่ะก่อนอื่น วาดเจ้าลูกฟุตบอลมาก่อนนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน โอเค ทีนี้ เขาบอกว่าลูกฟุตบอลมีความหนาแสดงว่าความหนาของมันคือตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย 0.5 เซนติเมตรแต่ทีนี้เขาบอกว่าเขาวัดความยาวรอบวงกลมใหญ่ได้69เซนติเมตรพี่ก็บอกว่าโอเค2พาย r ใหญ่เท่ากับ69ไงโอเคปะแล้วเดี๋ยวเราจะได้รัศมีมา ก็คือรัศมีใหญ่นะครับ r เท่ากับ69หาร2พายโอเคนะ ก็จะได้ค่าออกมาอยู่ที่ประมาณ 10.987 เซนติเมตรนะครับแต่ว่า มันใกล้เคียง11มากเลยพี่ปัดเป็น11ไปเลยแล้วกันจะได้คิดง่ายๆ r เป็น11เซนติเมตรนะครับผมอ่ะให้ใช้ค่าประมาณไปเลยโอ้โหมันเกือบ11แล้วปล่อยไปเถอะ เนี่ย r เป็น11นะครับ ก็คือ r ภายนอกตรงนี้นะครับ r ใหญ่ฟึบ เนี่ย หมดเนี่ยคือ11เซนติเมตรดังนั้นพี่ก็จะได้แล้ว เพราะฉะนั้นรัศมีภายในหรือว่าตรงเนี้ยเนี่ย ก็จะเป็นเท่าไหร่11ลบ 0.5 คือ 10.5 เซนติเมตรนั่นเอง อ่ะแล้วทีเนี้ย V ลมเขาถามจะจุลมได้กี่ลูกบาศก์เซนติเมตรลมมันคงไม่ไปอยู่ในส่วนที่มีความหนาของไอ้เจ้าหนังหรอกใช่ไหม มันต้องอยู่ภายในเพราะฉะนั้นเขาถามตรงนี้นี่ ลมอ่ะมันอยู่ในนี้ ก็คือเราต้องใช้อะไรใช้ R เล็ก ในการหาปริมาตร ของไอ้เจ้าทรงกลมข้างในตรงนี้พี่ก็บอกว่าอ้าวก็จบแล้วไง V ลม เท่ากับ4ส่วน3พาย r เล็กกำลัง3ใช่ไหมล่ะ ก็แทนค่าลงไปเราได้ r เล็กเป็น 10.5 แล้ว ถูกไหม ก็อ่ะลองไปคิดเลขกันดูอันนี้ก็หนักหนาสาหัสนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายจะได้ค่าออกมาประมาณ 4,849 ลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้คือค่าประมาณนะเอาให้มันสวยๆแล้วกัน อ่ะก็ประมาณนี้ จบแล้วเห็นไหมอ่ะก็ถือว่าข้อนี้ก็ <laughs> ยังไม่ค่อยมีอะไรเหมือนกันนะครับ โอเคเนอะ อ่ะก่อนอื่นเนี่ยเราก็แค่หาเจ้ารัศมีออกมาก่อนหาเจ้ารัศมีออกมาก่อนรัศมีใหญ่เพราะว่าเนี่ยเขาบอกว่าไงวัดรอบวงกลมใหญ่ได้69เซนติเมตรนี่ไง มันก็เลยส่งผลให้เราได้ตัวนี้ออกมา เนี่ยแล้วพอรัศมีใหญ่เป็น11เนี่ย เรารู้ว่ามันมีความหนา 0.5 เราก็ลบไปเห็นไหมเราก็จะได้รัศมีภายในก็คือตรงเนี้ย2อันเนี้ยอันเดียวกันเนี่ยอันเดียวกันนะครับ พอเราได้รัศมีภายในเป็น 10.5 แล้วเนี่ยเราก็สามารถหา V ลมที่บรรจุอยู่ภายในนี้ได้เพราะ V ลมมันคงไม่ไปอยู่ในหนังถูกไหม เพราะฉะนั้นก็หาแค่ทรงกลมภายในก็พอนะครับ อ่ะ โอเคข้อ3ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับโอเคเรียบร้อยไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ข้อ4กันเลยครับผม อ่ะ ข้อ4บอกว่า แตงโมผลหนึ่งมีรูปร่างใกล้เคียงทรงกลมมากอ่ะก็คือให้มันเป็นทรงกลมไปนะ ทรงกลม ความยาวรอบวงกลมใหญ่เป็น55เซนติเมตร อ่ะเมื่อผ่าแล้วพบว่าเปลือกแตงโมหนา1เซน แล้วถามเนื้อแดงอ่ะถามหาเนื้อแดง มีปริมาตรเท่าไหร่ถูกไหม อ่ะ สรุปก็คือ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนื้อแดงคือส่วนที่อยู่ข้างในถูกไหมก็เหมือนไอ้ลูกฟุตบอลข้อเมื่อกี้ ก็คืออยู่ข้างในนะอันนี้พี่วาดออกมาเป็น เรียกว่าอะไรอะ แตงโมก่อนเอาแบบอุ้ยผิดอัน เอาแบบกลมๆก่อนเลยอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เนี่ย ส่วนที่เป็นเนื้อแดงอ่ะมันอยู่ตรงนี้อยู่ข้างในถูกไหม เนี่ย ข้างนอกก็จะเป็นเขียวๆที่เป็นเปลือกที่หนา1เซนของเขาอ่ะ พี่ก็บอกว่าอ่ะนี่ไง เปลือกสีเขียว ที่หนา1เซนติเมตรถูกไหม แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าความยาวรอบวงกลมใหญ่อ่ะเป็น55พี่ก็บอกว่า2พาย r ใหญ่เท่ากับ55 เนี่ยแล้วคือถ้าสังเกตดีๆนะไอ้พวกเลขเบิ้ลไอ้พวกเลขที่11หารลงตัวแบบเนี้ย แล้วพายเนี่ยมันมีค่าประมาณเป็น22ส่วน7ถูกไหมซึ่งมันก็มี11เป็นองค์ประกอบเหมือนกันตัวประกอบเหมือนกันอ่ะ ดังนั้นพี่ก็แทนเป็น22ส่วน7นั่นแหละโอเคปะ R เท่ากับ55ส่วน2พาย ซึ่งพายคือ22ส่วน7อ่ะ ก็จะได้เป็น55ส่วนด้วย44ส่วน7ถูกไหม ก็จะได้เป็น55เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน คูณ7ส่วน44ถูกไหมอ่ะแล้วนี่ไง41เป็น44 51เป็น55อ่ะ สุดท้ายเราจะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่35ส่วน4เซนติเมตรถูกไหมอันนี้คือ R ใหญ่ อ่ะเราได้ R ใหญ่ออกมาเป็น35ส่วน4เซนติเมตร เพราะฉะนั้น R ใหญ่ของเราคือตรงไหน นี่ไงจากจุดศูนย์กลาง ไปจนสุดขอบ อันนี้คือ35ส่วน4แล้วถ้าเราอยากได้เฉพาะสีดำตรงนี้ เราก็บอกว่าโอเค R เล็กคือ35ส่วน4ลบ1ได้ออกมาเป็น35ลบ4ส่วน4เท่ากับ31ส่วน4เซนติเมตรถูกไหม อ่ะ แล้วทีเนี้ยไอ้เจ้าเนื้อแดงอ่ะอย่างที่พี่บอกไปตอนแรกแหละมันก็คือไอ้ตัวข้างในตรงนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราใช้แค่ R เล็กก็พอถูกไหมในการหาปริมาตรใช่ไหมเขาถามหาปริมาตรของเนื้อแดง อ่ะทีนี้พี่ก็บอกว่าโอเคเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหานะ อ่ะ เราจะหาปริมาตร โดยใช้ v เล็กอันนี้พี่ก็บอกว่า v เนื้อ แดง แตงโมอ่ะคล้องจอง เท่ากับ 4อุ้ย เอาใหม่4ส่วน3พาย r เล็กกำลัง3ซึ่ง r เล็กของเราคือ31ส่วน4ไงก็แทนลงไป อ่ะแต่เห็นว่ามี4อยู่ตัวเดียวดังนั้นพี่ดึงออกมาตัวหนึ่ง แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเหลือดีกรี2ถูกไหม เห็นไหมก็3ตัวครบถูกไหมแต่ว่านี่ไงพี่ดึงออกมาเพราะว่ามี4ตัด4ได้ตัวหนึ่งถูกไหม อ่ะทีนี้ไม่มีอะไรตัดกันได้แล้วแต่ว่าก็ต้องลองไปคิดเลขกันดูนะตัวเลขมันก็หนักหนาสากันพอสมควรเลย สุดท้ายเนี่ยมันจะได้ค่าประมาณอยู่ที่ 1,949.82 ลูกบาศก์เซนติเมตร เป็นคำตอบ ตัวเลขมันก็ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องซีเรียสนะเอาจริงๆคือถ้าสมมติได้แบบออกมาเท่าพี่อย่างเงี้ยตัวเลขถ้ามันคลาดเคลื่อนกันนิดเดียวก็ให้รู้ว่าเป็นเรื่องของค่าพายนะไม่ต้องไปเฟลว่าแบบเฮ้ยทำไมคิดได้ไม่ตรงไม่เป็นไรถ้ามันคลาดเคลื่อนนิดเดียวมันโอเคอยู่แล้วนะเพราะว่าค่าพายเนี่ยมันโอ้โห3.14จริงๆก็หยาบ 3.14159 ก็ยังไม่ครบ พี่ก็เลยกดเครื่องคิดเลขป้องกันปัญหาไปเลยนะ อันนี้ก็พยายามเอามาให้เป๊ะๆที่สุดแล้วพยายามไม่ประมาณอะไรมากยกเว้นบางข้อที่มันประมาณได้ง่ายๆอย่างข้อเมื่อกี้ที่ประมาณจาก 10.8 10.987 เป็น 11 อย่างเงี้ยเพราะโอ๊ยมันนิดเดียวทำไปเถอะ <laughs> จะได้ไม่ต้องลำบากชีวิตเยอะขนาดนั้นนะอย่างข้อนี้ก็เอามาให้ดู2ตำแหน่งนะครับ สุดท้ายอันนี้ก็เหมือนข้อเมื่อกี้นั่นแหละที่ให้หาปริมาตรลมที่มีความหนาของ เจ้าหนังมันใช่ไหมข้อนี้ก็เหมือนกันมีความหนาของเปลือกแล้วให้หาข้างในซึ่งเป็นเนื้อแดงเพราะฉะนั้นเราใช้แค่ R เล็กก็พอถูกไหมสำหรับ2ข้อนี้ ข้อนี้ก็ตอบ 1,949.82 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับผม โอเค ข้อ4ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับโอเคเรียบร้อยครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห เพื่อนๆส่งลิงก์ความรู้มาให้ ขอบคุณจากใจนะคะ มามาเดี๋ยวเลี้ยงไอติม